ใกล้ใกล้เสร็จหรือยังครับ
อะไรครับ
บ้านใกล้เสร็จหรือยังครับ
คือตัวบ้านนะแต่เราไปต่อเติมเพิ่งจะเริ่มทำเมื่อวานนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ก็เลยหยุดก่อนก็เลยส่งขนของไป
อ๋อครับเดี๋ยวขออนุญาตอัดวิดีโอส่งให้เจ้าของหน่อยนะครับ
อ้าวได้ได้ เชิญเชิญครับปัจจุบัน
รีบมานี่เลยลูกนอนแล้วนอนนอนขวดนมอยู่ไหนขวดนมอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าข้างบนตรงห้องนี้เข้าได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะตามสบายเข้าได้ทุกห้องค่ะ
ได้เดินเลยเดินเดินเลย
ครับ
แต่ของมันจะรกหน่อยนะคะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับ อันนี้ม่านของที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ของหนูค่ะ
อ๋อของพี่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
แต่ขานี่ของ
ขาของที่นี่
ที่นี่
อ๋อครับ
จะมา
ขาของที่นี่ อันเนี้ยจะบอกก่อนนะคะ อันเนี้ยไม่เคยปิดได้เลย
อ๋อ
ตั้งแต่มาอยู่ช่างบอกว่าซ่อมไม่ได้
อ๋อครับ
ต้องถอดหน้าต่างที่วันนั้นคุณพี่เขาส่งช่างมาทำเขาบอกก็ต้องยกหน้าต่างทั้งหมดเลยเพราะล้อรางมันเสีย
ครับ อ๋อครับ
ก็เลยเราปิดไม่ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยมันเข้าไม่ได้หนูปิดอย่างนี้มาตลอดระยะเวลา2 ปีกว่า
อ๋อครับ
ค่ะ แต่อันเนี้ยหลุดเดี๋ยวจะใส่พุกให้
อ๋อใส่พุกไข่น็อตไม่ได้อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีเสียก็จะมีเสียตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ก่อนจะออก คือตรงนี้ค่ะ เนี่ยก๊อกน้ำอันเนี้ยค่ะ มันเสีย
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
อ๋อโอเคครับ
ต่อออก
นี้ยังใช้ได้ปกติ
ปกติทุกอย่างใช้ได้หมด
ขออนุญาตลองเสียบ
ค่ะเข้าเลยค่ะ
ยังไง อ๋อโอเคครับ หลังบ้านนี่สุดเพิ่มไหมพี่
โอ้ ไม่ทราบนะแต่ก็ปกตินะคะ ล้มบ่อยมากเลยเดินลงตรงนี้จะกิ้งตลอดเลย
อ๋อเหรอครับ
เพราะมันต่ำมากเลย
อ๋อจะดีนะที่ไม่เป็นอะไรนะครับ
เข้าโรงพยาบาล2 ครั้ง
อ๋อที่ตรงเนี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะหัวฟาดนี่ครั้งหนึ่งแล้วหัวเข่าล้มไปนั่ง
อ๋อ
หัวเข่าไม่ดีเลยทุกวันนี้
อันนี้ไปซื้อบ้านอยู่ตรงหมู่บ้านอะไรอะครับ
ประชาสำราญเต็มสิริพีว่า บ้านแฝดอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ เนี่ยจะพูดเนี่ยค่ะ แอร์ นี่เราติดตั้งแอร์ เราติดตั้งแอร์เดี๋ยวเราถอดออกเราจะโป๊ให้
โอดูให้
แต่ว่าสีอ่ะเรากลัวว่าแตกต่างกัน
ครับ
ก็จะปล่อยไว้ ให้พี่
พี่เจ้าของ
หรือว่าเอาสีมาให้เราแล้วเราทาให้ก็ได้ค่ะถ้ามี
อาสีมันก็ได้ มีสีครับ
อ่า
สีอะค่ะ
นะ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะถอดสัปดาห์นี้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมแจ้งทางพี่เจ้าของให้
เพราะว่า ค่ะครูเสกบอกว่าคืนบ้านวันอาทิตย์จะทำความสะอาดให้
ครับ
เราจะย้ายออกก่อนวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์คือวันสุดท้ายขนแล้ววันอาทิตย์เราจะมาทำความสะอาดให้
ครับ ครับ
พอส่งบ้านคืน
ผมน่าจะมาเพราะผมน่าจะมาเป็นคนเช็คเองนะครับแต่น่าจะเป็นวันอาทิตย์เย็นๆนะเพราะผมไปชัยภูมิต่อ
อ๋อค่ะ โอเค ได้ค่ะได้
ได้กลับมาจากชัยภูมิ
ตู้อันนี้ของคุณพี่นะคะตู้อันเนี้ยหนู
เอามาจากห้องนี้เลย
ของคุณพี่นะหนูเอาออกมาจาก
อ๋อมาจากห้องนี้
ใช่ใช่จะเอามาจาก
ห้องนี้
ครับ
ห้องนี้ครับ
เพราะว่าตอนพ่อป่วยก่อนแกเสียกลัวแกอึดอัดก็เลยยกออกมา
อ๋อครับเดี๋ยวผมขอดูห้องน้ำกัน
พ่อไหม ค่ะโอเค
ก่อน
อืม ไม่มี เชิญ
เต็มสิริตรงไหนนะพี่
ค่ะตรงประชาสำราญอ่ะเราไปวิ่งถนนคูซ้ายไปสุดเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วเลี้ยวซ้ายอะค่ะ ออกทะลุออกไปอะไรนะวัดพืชอุดมได้อะค่ะ
อ๋อครับ
ไปคลอง 12
อ๋อ
ของ 12
ลำลูกกา
อ๋อห้อง12
ลำลูกกา ค่ะ อืม ห้องน้ำข้างบนเนี่ยไม่มีคนใช้เลยนอนกันอยู่แต่ข้างล่างกันหมด
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้
ครับ ก็ดีครับทำเพราะว่าไม่งั้นจะถูกหักค่า
ค่ะใช่ใช่
ทำความสะอาดเนาะ อ๋อนี่ก็เก็บของเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ตู้นี่ของพี่ใช่ไหมครับ
ตู้ของเราค่ะ
อ๋อครับ
มีตู้ใบนั้นใบเดียว ห้องนี้จะรกหน่อยนะคะ อาจจะเหม็นควันบุหรี่หน่อยลูกเขย
ครับ
ลูกสาวเป็นครูอนุบาลของกระจุกกระจิกเยอะ
อ๋อครับ
อันนี้ คือ กระจกแตกไปเนี่ยค่ะ
ครับ
กระจกแตก กระจกแตกเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้
ครับ
เอาของเราอะเปลี่ยนให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมลองถามพี่เจ้าของก่อนนะว่า อ่าจะ
ไม่ต้องติดตั้ง
จะซื้อเองหรือว่า จะหักเงินแล้วซื้อเองหรือว่าจะเอาของพี่ครับ
ค่ะอันนี้กระจกแตก
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ก็มีกระจก
กระจกแตก
ก๊อกน้ำ
ค่ะ
แล้วก็
จะให้เรา
แอร์เนาะ
ซื้อทำให้หรือว่า
อ๋อ
จะยังไงก็บอกมาค่ะ
ครับแต่สภาพบ้านก็เหมือนเดิมแล้วก็ปกตินะครับ
อืม ค่ะ
เพราะบางคนแบบต้องมาดูก่อนเพราะว่าบางครั้งกำแพงมีเจาะมีอะไรเอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแบบมันเหมือน
อ๋อ
ห้องไหนที่มันมี ตะขอ
อ๋อตรงนั้น กรอบรูป ใช่ไหม
อ่าอ่า
ที่คุณเห็นใช่ไหมคะ
เนี่ยฮะ
นี่หรือคะใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้มีอยู่แล้วหรือว่า
อันนี้มีอยู่แล้ว <laughs> อัน
มีอยู่แล้ว
ครับ
นี้มีแล้ว
อ๋อโอเค
อันนี้ผมของเก่ามีอยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
แล้วผมก็เลยเอาน็อตใส่มันมีพุกอยู่แล้วไงแล้วก็
ครับ
อืม
แขวนพวกลูก
อ่าโอเคครับ
ก็มีอันนั้นอันเดียวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ที่หลุด
เออ
ครับ ได้ได้ได้
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวผมทำให้ไม่เป็นไร
ได้เลย
ไม่พี่เขาบอกแบบนี้เขาจะไปถามเจ้าของบ้าน
ว่า อ่า
กระจกห้องลูกแตกกับก๊อกน้ำเสีย
อ่าฮะ
เขาจะหักเงินไว้หรือว่าเขาจะให้เราติดตั้งกลับไปเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่เขาจะไปถามให้
ครับ
อ๋ออ่าอย่างนั้นก็ได้ลองถามเขาก่อนนะอืม
ครับ ได้ได้ครับ
ยังไงก็บอกครูเสกก่อนวันเสาร์เดี๋ยวถ้าให้เราติดตั้งเราจะได้ทำให้ก่อน
โอเคครับ
อืม
ค่ะ
ได้ได้ครับ
ครูเสก
ถ้างั้นวันนี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ โชคดีปีใหม่นะครับผม
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนดูแล
เข้ามา
ครับ ขอดูข้างบ้านนิดนึงนะ
ช่วงมาปี